นี่จะพามาฟังเสียง อ่าเบรกหน้านะเบรกหน้ามันดัง ลองฟังเสียงดูนะว่าอยู่ตรงนั้นได้ยินไหมเดี๋ยวออกมาใกล้ๆได้ยินปะเดี๋ยวให้ฟังเสียงด้านหน้านะ นี่เพื่อนๆได้ยินปะเสียงเบรกรู้รู้สึกว่าบางช่วงหมุนแล้วมันติดด้วยนะ มันติดเห็นปะเราจะต้องถอดออกมาก่อนถอดแล้วก็ เช็คผ้าเบรกว่าผ้าเบรกเรามันหมดไหมก่อนนะเออเช็คจุดนี้ก่อนว่าผ้าเบรกหมดไหมถ้าเกิดว่าผ้าเบรกเรามีอยู่อาจจะต้องถอดชุดชุดปั๊มเนี่ยทำความสะอาดแล้วก็อัดจระบีใหม่ประแจเบอร์สิบบล็อกเบอร์สิบสองนะหรือปากตายหรืออะไรก็ได้นะเบอร์สิบสองแต่ผมพอดีผมมีผมมีลูกบล็อกอยู่ไงมันก็จะง่ายหน่อย ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ บล็อกมาใส่ เวลาเราหมุนนะ หมุนหมุนซ้ายนะ หมุนซ้าย หมุนจนออกเลยทีนี้เดี๋ยวเวลาเราลองเอาตัวปั๊มออกเนี่ยถ้าเอาออกไม่ได้เราจะต้องคลายน้ำมันเบรกนิดนึง หมุนออกเลย ถ้ามีถุงมือเราก็ง่ายอ่ะ น็อตออกได้แล้วทีนี้ออกได้เห็นไหม เพราะออกได้แบบนี้เราก็ไม่ต้องคลายน้ำมันเบรกเดี๋ยวมาดูว่าผ้าเบรกเรามีอยู่ไหม เห็นไหมครับตอนนี้มันมีผ้าเบรกอยู่ให้ดูขีดเนี่ยขีดมันยังไม่หายไปแบบนี้แสดงว่าผ้าเบรกเรายังมีอยู่ทีนี้ มาดูอีกจุดหนึ่งที่มันทำให้ดังได้คือตัว ตัวที่มันใช้สำหรับคลายเนี่ยไอ้พวกเนี้ย จระบีมันแห้ง แล้วมันไม่คลายพอมันไม่คลายเนี่ยตัวผ้าเบรกเนี่ยมันก็เลยไปเสียดสีกับตัวจานมันเลยเสียงดังไปเดี๋ยวเราถอดตัวนี้ทำความสะอาดกัน จะทำความสะอาดนะเราจะต้องเอาตัวเอาผ้าเบรกออกก่อนนะของฟีโน่เนี่ยมันจะมีกิ๊บแบบนี้ ไม่มีน็อตนะมีกิ๊บเอาครีมมาดึงออก เอาครีมมาดึงออก นี่เห็นไหม ออกแบบนี้ ทั้งสองตัวเลยนะเนี่ย มันจะมีกิ๊บสองตัว ป่ะนี่เอาออก เก็บไว้ดีๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยเอา ครีม บิดดึงตัวนี้ออก นี่เอาออกเลย ใช่ปะออกมาได้แบบนี้เสร็จเก็บไว้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดให้หมดเลย ทีนี้เอาผ้าเบรกออก เนี่ย ยกออกถอยออกได้เลยเห็นไหมว่าตัวผ้าเบรกอะยังมีอยู่เลยยังมีเยอะด้วย แล้วก็ ตัวใน ตัวในก็เอาออก แล้วก็ตัวครอบ ตัวรองตัวรองเออเนี่ยเอาออกด้วยเพื่อนๆดูนะดูด้านในตัว ดำอ่ะ สกปรกดูที สกปรกไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดด้วยนะไปเดี๋ยวทำความสะอาดกันดูอีกจุดหนึ่ง จุดนี้ดูดิจระบีไม่มีเลยนะเพื่อนๆแห้งหมดเลยเลยในรู ในรูนี่ก็ไม่มีเดี๋ยวต้องอัดจระบีเข้าไปใหม่ แล้วก็ทำความสะอาดตัวลูก ลูกสูบเบรก ไปเราจะเอา ลูกสูบออกบางทีมันดึงไม่ออกนะเรา ใช้วิธีโดยการกดปั๊มเบรกไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาออกเองนะ ใช้ตัวน้ำมันเป็นตัวดันออก นี่ถ้าน้ำมันข้างบนแห้งเราก็เติมนะ เออลืมบอกไปว่าเราต้องมีน้ำมันเบรกด้วยนะ นี่เห็นไหมมันออกมาเรื่อยๆแล้วดูดิขี้ดินเต็มไปหมดเลย อันนี้ต้องทำความสะอาดนะเพื่อนๆผมเลยต้องหาอะไรมารองไว้เนี่ยไปเดี๋ยวทำความสะอาดกันเสร็จแล้วจะมาประกอบให้ดูนะว่าทำความสะอาดตัวไหนไปบ้างไป ขัดออกให้หมดนะ คือมันมีไอตัวคราบดำเนี่ยมันก็มีส่วนนะที่ทำให้ตัวเบรกเราเนี่ยมันไม่คลายตัวมันไม่ค่อยดีอะเราก็ขัดออกให้หมด เดี๋ยวขัดออกให้หมดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดู ว่าสะอาดแบบไหนนะไป นี่คือผมทำความได้ทำความสะอาดได้แค่เท่านี้จริงๆนะ เนี่ยตัวลูกตัวกระบอกสูบตัวลูก ตัวกระบอกสูบเออกระบอกสูบเนี่ยอันนี้เราทำความสะอาดให้ดีเลยนะเพราะถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะแน่นอีกนะ นี่ได้ละ แล้วก็ตัวนี้ อ่าทำความสะอาดเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทาจระบีตรงนี้ก็จะอัดจระบีเข้าไป รูไหนอีก นี่คือรูนี้สองรูเนี่ยจะต้องอัดจระบีเข้าไปใหม่นะเพื่อนๆรูหนึ่งรูสองรูไป คือก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะเนี่ยคือถ้าถ้าเกิดว่าเราถอดออกมาแบบนี้เนี่ย เราจะต้องมีน้ำมันเบรกด้วยนะเพื่อเอาไว้ไล่เอาไว้ไล่น้ำมันเบรกเพราะตอนนี้น้ำมันเบรกในสายหายหมดแล้วไปเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้ตรงนะแล้วเราก็ค่อยๆกดลงไปแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เอาจระบี อันนี้ลูกเนี่ยผมยังเอาลงไปไม่สุดนะเดี๋ยวจระบีใส่เข้าไปก่อน เอาเบอร์ที่มันไม่หนืดมากนะเพื่อนๆผมจะใส่ไปแค่นิดเดียวเอง แค่นี้พอ แค่นี้พอแล้วก็เอามาทาที่ ที่ก้านมัน เนี่ย แล้วก็เอามาทาที่ก้านนี้นิดนึง ไม่ต้องเยอะนะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวกดไม่ลง เนี่ยแค่นี้พอ ฝั่งนี้ด้วย เอาคว่ำไปแล้ว แค่นี้พอนะ คือฝั่งนี้มันจะมีมันจะมีซีลกันฝุ่นเลยนะใส่เข้าไปด้วยนะ นี่ ใส่เข้าไปเลย นี่ แค่นี้นะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ มันจะมีแยกนะมันจะเป็นรูเล็กและรูใหญ่นะเราใส่ให้มันตรงนะเพื่อนๆอ่าแกนใหญ่อยู่ฝั่งนี้ แกนเล็กอยู่ฝั่งนี้ ใส่เข้าไปเลย อ่าใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็โยกโยกมันหน่อยนะเห็นไหมพอเรายิ่งปั๊มเนี่ยมันจะยิ่งเด้งนะครับเนี่ย ถ้าปกติมันจะต้องเด้งแบบนี้นะเวลากด เสร็จปุ๊บพอเราปล่อยเนี่ยมันจะต้องเด้งออกแบบนี้ ดูนะ อ่าเนี่ยคือแบบนี้ปกติไปเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปต่อ เราใส่เข้าไปเนี่ยอย่าลืมใส่กิฟด้วยนะ กิฟมันจะมีตัวนอก ตัวตัวนอกและตัวในนะสองตัวใส่เข้าไปด้วยนะเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วโอ้โหเครื่องเนี้ยเครื่องแห้ง เด้งออกไปเดี๋ยวทีนี้เราเอาไปใส่ข้างในกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปนะเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนแล้วค่อยไล่น้ำมันเบรกไป คือถ้าผมทำไม่ถูกทำยังไงไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ได้เป็นช่างนะเพื่อนๆใส่เข้าไป อันนี้ได้แล้ว ตรงนี้ ล็อกไปเลยนะ ตรงนี้ล็อกเลย อ่ะเดี๋ยวล็อกกัน อืม อ่ะเสร็จแล้ว ทีนี้พอเราล็อกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่สายเบรก สายน้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้ มันจะมีตัวแผ่นทองแดงด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆ อย่าให้หายนะ ใส่เข้าไปด้วย ที่ไล่น้ำมันเบรกเนี่ย ตรงนี้ผมเอาท่อใส่ๆมาใส่เพื่อไปไล่ดูเนี่ย ถ้าน้ำน้ำมันเบรกมันยังดำอยู่เนี่ย ผมก็จะไล่มาเรื่อยๆจนมันใสนะ ที่ไล่ก็ ย้ำไปเรื่อยๆนะเนี่ยพักนึงอ่ะ แล้วทีนี้พอเราโยกไปแล้วเนี่ย ย้ำไปเนี่ยมันยังไม่ตึงใช่ไหมน้ำมันเบรกมันหายเนี่ยเราเติมอีกนะ เติมไปเรื่อยๆ พอเรากำเบรกมาเรื่อยๆแบบนี้รู้สึกว่าเริ่มตึงแล้วเนี่ยเห็นไหมเริ่มตึงแล้ว แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ ทีนี้เราก็ไปไล่น้ำมันเบรก คือตอนนี้ผมไล่น้ำมันเบรกมาเนี่ยเห็นไหมตอนนี้สายมันยังขุ่นอยู่ ผมจะไล่ให้มันใสกว่านี้ ถึงจะโอเคนะเพื่อนๆ เห็นไหมมันยังขุ่นอยู่ เนี่ยไล่จนน้ำมันมันใสแบบนี้นะ อันนี้ไล่เสร็จแล้วผมก็จะล็อกไปเอาสายนี้ออกเลย น้ำมันผมปล่อยทิ้งไปเลย สาย เราก็ล็อกให้แน่นนะ ตรงนี้เราล็อกให้แน่นเลย อ่า ล็อกแน่นเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดทีเดียวอย่าลืมเอาจุกมาใส่ด้วยนะ เนี่ยหายไปแล้ว ไหลนิ่งเลย อย่างนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ ง่ายก็เพื่อนๆที่เจอปัญหาเหมือนผมอ่ะ มันดังอ่ะ เนี่ยลองไปทำความสะอาดตัวนี้ปั๊มเบรกดู ตอนที่ผมเลือกมาเนี่ยโอ้โหสกปรกมากเลย เอาเบรกอยู่ปกติแล้วไป แบบคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้เนาะกับการเช็คอาการเบรก เบรกเสียงดังนะ เบรกเสียงดังตัวปั๊มมันไม่คลายนะ ผมก็ถอดทำความสะอาดเรียบร้อยเลย ขี้เลนแบบ เลอะเทอะมากอะ่ะ ก็เลยทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติไม่มีเสียงดัง เพื่อนๆที่เบรกเรามีเสียงดังเหมือนที่คลิปข้างต้นอ่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามเหมือนผมดูนะ แต่เพื่อนจะต้องมีมีอุปกรณ์มีพวกประแจแล้วก็น้ำมันเบรกมา น้ำมันเบรกเพราะว่าเราต้องไล่น้ำมันเบรกด้วย นะ ก็ยังไงเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะให้ถึง ห้าพัน ซับคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะ บาย